ปีใหม่นี้นอกจากการเดินทางกลับภูมิลำเนาแล้วหลายคนคงเตรียมความพร้อมที่จะไปท่องเที่ยวด้วย และเพื่อให้เกิดความมั่นใจความปลอดภัยที่เกิดขึ้นบนท้องถนนและเกิดความสบายใจของประชาชนที่จะเดินทางในช่วงนี้นะครับทางกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวได้เตรียมความพร้อมในทุกด้านนะครับในการดูแลความปลอดภัยรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามทั้งหมดได้จากรายงานครับ
ค่ะ
ตำรวจท่องเที่ยวถือเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่ได้รับคำสั่งจากรัฐบาลให้ดูแลความปลอดภัยพี่น้องประชาชนในช่วงวันหยุดยาวของเทศกาลปีใหม่นี้ โดยมุ่งหวังให้เกิดความสงบเรียบร้อยและเกิดความปลอดภัยต่อนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้ได้ท่องเที่ยวพักผ่อนอย่างสบายใจในช่วงเทศกาลปีใหม่ พันตำรวจเอกอาชยนไกลทองรองผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวกล่าวถึงการเตรียมความพร้อมเพื่อดูแลความปลอดภัยในช่วงเทศกาลปีใหม่ว่าทางตำรวจท่องเที่ยวได้ตั้งจุดให้บริการตามสถานที่สำคัญสำคัญทั่วประเทศกว่า หกสิบเอ็ด จุดและจุดบริการในสนามบินอีก ยี่สิบห้า สนามบินทั่วประเทศโดยมีตำรวจท่องเที่ยวกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย นายคอยปฏิบัติหน้าที่ตลอดระยะเวลาช่วงเทศกาลปีใหม่
จุดที่สำรวจมาแล้วนะครับว่าหนึ่งคือเป็นจุดสำคัญที่นักท่องเที่ยวไปเที่ยวเยอะ เป็นจุดที่จำเป็นจะต้องมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยคอยระแวดระวังรักษาความปลอดภัย เป็นจุดที่มีประธานจัดงานเนี่ยค่อนข้างเป็นบุคคลสำคัญ ซึ่งนางยกตัวอย่างนะครับว่าในกรุงเทพปีนี้ แสงเทียนแห่งสยามที่จะจัดขึ้นบริเวณ หน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์ก็ดี แยกราชประสงค์ก็ดีนะครับ ที่เอเชียทีคที่สนามหลวง ก็ต้องมีตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไปดูแลอำนวยความสะดวก และเข้าไประแวดระวังในการที่จะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุอาชญากรรมขึ้นกับนักท่องเที่ยว ยี่สิบห้า สนามบินทั่วประเทศเนี่ย ที่มีสนามบินอยู่เนี่ยตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยก็จะไป ให้บริการนะครับแก่นักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินทาง เพราะว่าช่วงก่อนและหลังเนี่ยก็จะมีจำนวนปริมาณนักท่องเที่ยวเนี่ยที่จะเข้าไปใช้บริการสนามบินเป็นจำนวนมากในการเดินทางไปยังจุดต่างๆทั่วประเทศ ก็จะให้จัดเตรียมนะครับในเรื่องของแผ่นพับใบปลิวคำแนะนำเที่ยวบิน แล้วก็สถานที่พักสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็มีการเดินตรวจพร้อมกับทางเจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ยเพื่อให้ความปลอดภัยนักท่องเที่ยวครับ
รองผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าเนื่องจากสถานการณ์ของปีนี้กำลังอยู่ในช่วงไว้อาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจึงอยากฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงประชาชนทุกคนที่เดินทางไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆให้งดการจุดพลุที่จะทำให้เกิดเสียงดังด้วย นอกจากนี้รองผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวยังฝากเตือนให้ทุกคนท่องเที่ยวอย่างระมัดระวังพยายามอย่าพกทรัพย์สินที่มีค่ามากในสถานที่ผู้คนพลุกพล่านระวังคนแปลกหน้าที่เข้ามาตีสนิทอย่างมีเลสในและเฝ้าระวังบุตรหลานอย่างใกล้ชิดด้วย
จริงๆแล้วก็ขอให้ประชาชนทุกคนนะครับไม่ต้องกังวลใจขอให้ช่วงเทศกาลที่ผ่านมาเนี่ยเที่ยวอย่างสบายใจนะครับจะกลับภูมิลำเนาก็ดีหรือจะต้อนรับขับสู้ชาวต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวในท้องที่ก็ดีตำรวจท่องเที่ยวแล้วก็หน่วยงานสำนักงานตำรวจแห่งชาติทุกนายเนี่ยก็พร้อมนะครับที่จะ บูรณาการกำลังกันเพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว ทุกคนนะครับให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็มี กลับไปสู่ภูมิลำเนาหรือกลับมายังภูมิลำเนาเนี่ยได้อย่างปลอดภัยทุกคนนะครับ
ทั้งนี้รองผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวทิ้งท้ายว่า อยากให้พี่น้องชาวไทยทุกคนเป็นเจ้าบ้านที่ดีต่อนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่ด้วยและหากมีเหตุด่วนเหตุร้ายสามารถแจ้งเหตุมาได้ที่สายด่วน หนึ่งหนึ่งห้าห้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง